ตามอีโมจิดังนี้ หนึ่ง สอง สามเชิญครับ เป็นรูปหัวใจนะได้ไหมฮะ
그 표 정 보고 싶.
เออเอ
오.
오
อโอเค
แปลว่าอะไรครับ <laughs> อีโมจินี้
อีโมจิจริงๆก็คือมีหัวใจเนาะ
무슨 뜻 이 맞추고
แล้วก็มี
아 무슨 뜻이냐고 요?
นกน้อยนะครับ เป็นหน้าเขิน แล้วก็เป็นอันนี้คืออะไร dance
사랑해 아가새.
아이고 부럽다.
โอเค
아, 부끄럽다. 뭐 이런 건가?
뭐야?
네, 들어보세요. <laughs>
ข้อต่อไปเนาะ mission ต่อไปครับผมนะฮะ อันนี้
네.
ให้เต้นและร้องเพลง Not by the Moon แบบ slow motion เป็นเวลา เจ็ด วินาทีครับ ถ้าพร้อมแล้ว slow motion นะครับ Not by the Moon เจ็ด วินาที หนึ่ง สอง สาม let's go
Oh, when by the moon, the
โอเค โอ้โห
어, 잘하는데?
เก่งมากครับ แล้วคือในหูผมอะใส่ in-ear อยู่ เสียงร้องมาเต็มมาก เป็นร้องแบบยืด slow motion ด้วยนะฮะ อ่ะ ต่อกันที่แจ็คสันแล้วตอนนี้ ข้อที่ สี่ นะครับ mission นี้
ใช่ใช่ใช่
อยากจะบอกอะไรกับอากาเซ่เป็นภาษาไทยครับ แจ็คสันเชิญครับ
เออเออเราอยากจะบอกว่าเออคิดถึงมากๆรักๆจุ๊บๆเอ่อทุกคนสู้ๆครับ
โอ้ย ขอบคุณมากครับแจ็คสันครับ โอเค และคนต่อไปนะฮะ มาร์คแล้วนะฮะ มาร์คครับ mission ของมาร์คคือ สาม สิ่ง สาม สิ่งที่มาร์คทำก่อนจะมาไลฟ์ในวันนี้คืออะไรครับ
어, 밥 먹었어요.
กินข้าวครับ
점심 밥 도시락 먹었고,그 리고
กินข้าวกล่องครับ
ครับ
어, 메이크업하고 머리 받았 어요.
แต่งหน้าครับ แล้วก็ทำผมด้วย
นะโอเค ครบแล้วสามอย่าง
네, 그리고 마지 막은
แล้วก็สุดท้ายก็คือ
아, 잠깐 한 십 분 동안 좀 잤어요.
แล้วก็นอนประมาณ สิบ นาทีครับ
โอ้ยนอนน้อยมากเลยอ่ะ
อ๋อ
โอ้ take care นะฮะ
นอนน้อย ครับผม
สิบนาทีเท่านั้นเองนะฮะ มาต่อที่แบมแบมกันนะครับ ข้อนี้ของแบมแบมเนี่ย ดันเป็นโจทย์ที่เกี่ยวกับแบมแบมซะด้วยนะฮะ
โอ้ครับผม
คำถามของแบมแบมคือ
ไอ้ยเดี๋ยว
แบมแบมเคยสอนภาษาไทยคำว่าอะไรให้กับเพื่อนๆ
ครับ
member บ้างครับผม
ก็หลายคำอยู่นะครับ
어 진짜요? 이, 이거 해,
ก็
해도 괜찮 은 거예요?
เอ่ออย่าง ยงจงอย่างพี่ยงเจก็คือสอนคำว่าแตงกวาไปครับผม
อ๋อครับ
เพราะว่าเขาเขากินแตงกวาไม่ได้ก็เลยเอ่อแบบตอนไปไทยอะครับเวลาสั่ง
뱀뱀 괜 찮아? 얘기해 도?
room service อย่างเงี้ยก็เลยแบบไม่แบบ
อ่า
แตงกวา no อะไรประมาณเนี้ยผมก็สอนสอนเขาว่าแตงกวาไปครับผม
얘기해도 돼?
안 돼
ขอพูดได้ไหมครับ ไม่ได้
너 진짜
ประมาณนี้ครับผม
진짜 어이없다.
나 진짜 너 한 방에 보낼 수 있어.
วันนี้อยากจะแบบแฉอะไรแบมแบมสักอย่างหนึ่งแต่ว่ากำลังเถียงกัน
โอเคนะครับ
어 다 있어. 뱀 나한테 알려준 거.
มีมีครับมีครับสิ่งที่แบมแบมสอนผมมา
네.
คือ
접니다.
เอาโอเค
제이비 제이비 제이비
เจ บี ครับ โอเคครับ เจ บี เจ บี ครับ ของ เจ บี นะครับ คือถ้า เจ บี เป็นอากาเซ่ main ของ เจ บี เนี่ย คือ member คนไหนครับ
괜찮아.
หนึ่งสองสามครับ
제이비요. 제이비.
ครับ
เอ่อ เจ บี เลยเหรอครับ อ๋อ your own right โอเค
네. 네.
ครับผมเอ่อเพราะอะไรครับ
사랑할 수 있을 것 같아요.
น่าจะรักตัวเองได้ครับ
อืม
어
โอเค
어, 처량해 처량해 보여서 처량해 보여서.
왜냐면 왜냐면 제가 저 자신이라도 사랑해야 될 것 같아서요.
เพราะผมรู้สึกว่าผมต้องรักตัวเองให้มากกว่านี้
อืมโอเคครับนะฮะโอเค ขอบคุณมากครับผม
예.
คนต่อไปนะครับ
네.
ใครเอ่ย กลับมาที่ยูกยอมแล้วนะครับ ผมยูกยอมครับ ของยูกยอมนะครับ คืออยากจะร้องเพลงอะไรให้กับอากาเซ่ อยากจะร้องเพลงอะไรให้กับอากาเซ่ถ้าพร้อมแล้วหนึ่ง สองสามเชิญครับ
땀땀땀
많이 기다렸지. I'm so sorry. No.
เออคือ하지 하지 마 그거 하면
뭐?
예.
나
얘 아니었어?
โอเค โอเคครับผมนะอ่ะคนต่อไปมาครับ จินยองนะครับผม จินยองครับ ของจินยองนะฮะคำถามคือ นอกจากยูกยอมแล้ว คุณคิดว่าใครควรจะเป็นมักเน่ในวงครับ
아 이거 백 퍼센트인데?
อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าต้องเป็น
제이비요.
เจ บี ครับ
อ้าว
그 와김에 그 와중에 우리 한번 해볼까?
งั้นพวกเราลองกันด้วยสักครั้งหนึ่งไหม
อยากจะทำไหม 어
아니요. 아니요.
เพราะอะไรอะทำไมทำไมถึงเป็น
웃고 끝난 거구나. 네, 네.
ทำไมถึงคิดว่าเป็น
아,
เจ บี
아, 웃고 나서 텀이 너무 길어가지고 가라고 하는 줄 알 았 어요.
The reason 이 유 가 말 해 주세요.
ขอเหตุผลด้วยครับ
이유 요? 어, 모르겠어요. 너무 귀엽지 않아요?
เหตุผลไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่าเขาน่ารักมากเลย
โอเค โอเค
네, 나중에 한번 애교 보는 걸로 하죠.
저는 모두 가 저를 사랑해 준 다는 거에 너무 감사하다고 생각합니다.
งั้นไหนขอดูเอเกียวได้ไหมครับ ผมรู้สึกขอบคุณมากที่ทุกคนรักผม
네.
ครับผมนะฮะโอเคครับนะฮะอ่ะต่อไปครับผมคำถามของเราก็คือ
ขนาดนี้
คุณอยากจะ cover เพลงอะไรใน เจ วาย พี Entertainment นะฮะภายในเวลา เจ็ด วินาที cover เพลงใดก็ได้ครับใน เจ วาย พี ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม let's go
형 그거에 짠소리 나 빼.
잔소리 너 빼가 아니야.
노래 불러줘.
짠소리. five, six, seven, eight.
아니 노래 좀 불러주면.
좀 노래 불러줘 유겸 씨.
ร้องเพลงให้หน่อยครับ
아
자, 시, 시.
five, six, seven, eight.
혼자 시 킨 다음에 혼자
짠소리 마 빼. 알아서 할게. 에나나나 나나나.
아, 칠 초였나요? 왠지
อันนี้คืออิจี้ดิใช่ไหมใช่ไหมจำได้เลยโอเค
영재 춤 많이 추네.
ใช่ครับผม
네,
ครับผม
있 지 잔 소리 나 빼.
วันนี้คุณยอง
ใช่คุณยงแจเต้นเยอะเลยนะฮะอ่ะอ่าคำถามนะฮะ
โอ้แจ๊
아가 새 얼 굴 칠 초 쳐다 보기.
สำหรับแจ็คสันคือ โอ้อันนี้เป็น mission ครับแจ็คสันครับ รบกวนจ้องหน้าอากาเซ่ค้างเอาไว้เป็นเวลา เจ็ด วินาที โฟกัสที่เลนส์ได้เลยถ้าพร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม let's go สอง
아니 칠 초 칠 초.
สาม
칠 초.
어
สี่
하이.
ห้า หก เจ็ด โอเคครับผมนะฮะต่อกันที่ใครต่อ มาร์กนะครับผมมาร์คครับคำถามของมาร์คนะครับคือให้มาร์คครับทำ
มาครับ
mission นี้ทำท่าทางของ member ที่มาร์คนึกถึงครับ หนึ่ง สอง สามครับ
따라 오는 에?
ไหน
떠오르는?
생각나는 생각나는.
member ที่นึกถึงเหรอครับ
애 교 부리는 제이비.
ครับผม
ให้ทำ เจ บี ที่ทำเอเกียว
<laughs> โอเค โอเคครับนะฮะมาครับกลับมาที่แบมแบมกันนะครับ
โอเคครับ อ๋อยังมีอีกยังมีอีก
แบมแบมครับ ถ้าโลกจะแตกวันนี้อยากจะบอกอะไรกับใครครับ
เอ่อถ้าเราจะแตกวันนี้ผมอยากเต้นท่าท่าหนึ่งให้คนหนึ่งดูครับผม
อืม ได้นะ เชิญเลยไหมหนึ่งสองสามเชิญครับ
เออ 잭슨 형 이거 오늘 지금 멸망하면 형 앞에서 이거 춤 춰야 될 것 같아.
오케이.
ต่อหน้าพี่
한번 해줘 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 해줘.
ไหนไหนไหนลองหน่อยสิ
มาครับ
five, six, seven, eight.
โอเคครับโลกแตกได้แล้ว
เอ้ยอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งแตกเลยเอาเมื่อกี้นี้อ่าเพลงของแจ็คสันใช่ไหมโอเคครับมาข้อสุดท้ายนะฮะเราปิดท้ายกันที่ เจ บี เนาะนะครับผม เจ บี ครับอยากให้อากาเซ่ร้องเพลงไหนให้ member GOT เซเว่น ทุกคนได้ฟังเพราะเหตุใดครับหนึ่ง สอง สามเชิญครับ
어, 제, 제가 불러주고 싶은 노래요?
그렇죠.
제, 어,
เพลงที่ผมอยาก
อยาก
아가 새
ร้องเหรอครับ
ร้องครับใช่ครับ
에게 듣고 싶 은 노 래.
아, 아 가 새 가 저 한테 불러 주는 노래
ไม่ใช่ครับเพลงที่อยากฟัง
네, 맞습니다.
요? 그거, 그거예요?
อืม
아,
ใช่เพลงนั้น
저 는
อ๋อใช่
แต่ถ้าอยากฟัง
그냥 제 가 노래 불러주고 싶어요.
ใช่ใช่
제가 듣,듣 고 싶진 않아요.
ผมเนี่ยอยากร้องให้ฟัง
อ่
네.
มากกว่าไม่อยาก
า
제 가, 제가 불러주는
ฟังครับ
ก็ดีครับ
원래 일이니까,
เพราะปกติแล้วอาชีพของผมคือต้องร้องให้คนอื่น
그 불러 주는 입 장이 니 까 제가 계속 계
อ่
ฟัง
속해서 불러주고 싶지 뭔가 이렇게
า
그냥 아, 노래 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 좋아요.
아가새 노래는 진짜 듣고 싶지도 않다.
얘 기만 아니요.
ผมอยากร้องให้ทุกคนฟังเพราะมันเป็นอาชีพ
그런 말이 아니라
그럼 제이비 씨는 어떤 노래 부르고 싶어요?
ของผมคุณจีนก็เลยบอกว่างั้นแสดงว่าไม่อยากฟังเพลงของอากาเซ่
아가새 에게?
예?
หรอ
เดี๋ยว그러면 재범 형이 불러주고 싶은 노래 하나 해.
그러면은
불러주고
형이 노래 부르고 저희가 한번 아가새 있 냐
งั้นเอาเพลงที่คุณเจบีอยากร้องให้ฟังละกัน
오케이 오케이 오케이.
아 좋아 요.
야, 앉 아 있을게요.
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกผมเป็นอากาเซ่แทนให้
한번 들어 볼게요.
ก่อนนะครับ
งั้นลองฟังดูนะครับลองให้ฟังหน่อยครับ
아,콘 서트 삼 분. Let's go.
เอาไปเลย
Let's go.
หนึ่งสองสาม
คิดถึงนะครับ
어, 조 명 도 조 금 주 세 요.
잠 깐 만 요, 잠 깐 만 요.
조 명도 조금 주세요.
어.
무대 조명.
겨울의 끝에서
잠깐만요. 가사 까먹었어요.
<laughs> ลืมเนื้ออีกแล้วครับ
잠깐만요.
가사 까먹었어 요.
가사 까먹었어요.
เขาลืมเนื้อเพลงอีกแล้วอีกแล้วครับ
Mission ต่อไปไหมครับ
โอเค เรียบร้อยครับ หมดแล้วทั้งสองเกมของเรากับช่วงเวลาสนุกๆนะฮะ หวังว่า
끝났대.
아, 끝났어 요.
อากาเซ่จะ
จบแล้วเหรอครับ
จบแล้วฮะ เวลาของความสุขมักผ่านไป